นี่ครับทุกคน นี่ บูมบูมเลยครับ บูมเลย สูตรนี้ได้ผลครับ ทำทิ้งไว้เลยครับ นี่ เดี๋ยวผมลองละ สูตรนี้คือ พี่ๆทำถังใหญ่ๆไว้เลยครับ ทำมันเขียวๆแล้วก็มาเทแล้วก็เติมไรแดงเลยครับ บูมแน่นอนครับ อีกสองกะละมังผมที่ว่าเอาน้ำแล้วก็เอาน้ำเขียวไปเติมเพิ่ม น้ำเขียวไม่พอครับ ทำให้ไรแดงเราไม่บูมขนาดนี้ครับ อาหารไม่พอ แต่นี่ยังยังเขียวๆอยู่เลยครับน้ำ เดี๋ยวพาไปดูซองกะละมังกัน นี่ครับที่ เมื่อเช้าเติมน้ำเขียวเพิ่ม นี่ครับ เยอะอยู่ครับ แต่มันมันอยู่ข้างล่างครับมันต้อง รอมันขึ้นมาเล่นแสงเพราะว่าเราไม่ได้ให้มัน โดนแดด นี่กระมังเราไม่โดนแดดเลย ไม่โดนแดดโดนแสงเลยแต่ แต่เมื่อเช้านี้เห็นอยู่ อันนี้น้ำเต็มกระมัง อันนี้ไม่ได้เติมเพิ่มนะครับเนี่ย ปล่อยไว้อย่างนี้เลย เดี๋ยวตักหมดผมก็จะเปลี่ยนละ เลื่อนออกมาดูเลย เดี๋ยว คิดว่ามันเจอแสงแล้วมันน่าจะขึ้นมาครับ แต่บูมแน่นอน อืม เดี๋ยวนี้ก็จะมาตักไปให้ปลาครับ โอเคครับคลิปนี้ พามาชม ได้ผลจริงครับ ทำเลยทำเลย